น้อยจะกัดตากัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้เด็กๆจะไปทิ้งขยะกันนะคะ
สวัสดีครับ อย่ากัดกัน กัดกันแห้งพอ
หืม
กัดกันแห้งพอ
กัดกันแห้ง
เอ้ยจังเอาไปเห็นหนังสิ
<laughs> เกี่ยวกันมันนึงถึงถือเลย
อ่าเอ้ย อะมา กัดกันแห้งพอ
อีหยังล่ะ ผู้ใดมานั่น อีหยังสิไปนะเขาอยากไปนะเขา โอ้อยากไปนะเขาเด้อ
ด้านบ่ท้อง นั่น เออเออ เออ เอาเลย เอาเลย
<laughs> ท้องท้อง
เนื้อย่าง
<laughs> ไปแล้วเด็กหน่อยลงรถแล้ว สิไปบ่นี่เด็กหน่อยนี่ ฮะใช่อุ้มไปแทน อุ้มสิไปแทน ไปเลย เฮ้ย มันนั่งเอียงติดเมียดอยู่นี่
ย่านตกตัว
บ่ย่านตกรถติย้ำรถเขาเรียน
ขึ้นมาท้อง
เฮ้ยท้องขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเออขึ้นไปขึ้นไปเออ
ย่าน
<laughs>
ย่านอยู่
อุ้มสิไปนะเขา ตังมาเด้อมาเด้อมาเด้อรถสิออกแล้วเด้อ
เราจะไปแล้วเราจะไปแล้ว
รถสิไปแล้วเด้อ
เร็วเด้อเร็วเด้อ ไม่ใช่หรอ
เด็กหน่อยอยากไปกับพี่ป้าย อยากขึ้นรถนะเขา
ถึงเมื่อไหร่ดอก
ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้
ยะไร
ไปพุ่น หาแนวกินแล้ว ตังสิไปบ่นี่ ฮะ ตังบ่ไปแล้วตังบ่ไป อุ้มสิไปแทน
ไป
หาหมองขึ้นแล้วเด้อพี่น้องหาเร็ว บ่ได้บ่ได้บ่ได้ถอยถอยถอย
ถอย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  ถอยถอยถอย ว่ามันเตียงนะถอย
ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้
ถอยถอยถอย ถอย ถอยมึงมึงจะพาเราต้น
รถสิหักรถสิหัก ถอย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  <laughs> รถสิหักรถสิหักไปบ่ได้ อยากไปนะเขา ทองไอ้ทองมาเด้อมาเด้อพ่ออุดสิไปแล้ว อยากไปกับพี่ป้าย ตัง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  ขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถผู้โดยสาร ผู้โดยสารขึ้นรถเลย
ว่ะ
ผู้โดยสารขึ้นรถเร็ว <laughs> ทองกลัวไปแล้วนะคะทอง แต่ตังไม่กลัวนะคะยืนหาวอยู่ โอ้ยโอ้ยจับแจมกัน ไปเถอะตังขึ้นรถเร็ว
ขึ้นเลย อ่ะขึ้นอ่ะขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นขึ้นเลย อย่าอย่าไปใส่ท้อง
ถ้าคนอยากไป สาวหลาก็อยากไปคือกัน อ่อนพี่ป้าย
นั่นแหละ ก้มปักเลย
ผมมันปลากระเป๋า มาแต่แม่พ่ออูดเอารถไป เด็กหน่อยบ่ไปดอก ให้พ่ออูดมาเอารถไปเด็กหน่อยบ่ไป ไปเลยขึ้นรถเร็ว
ไม่ไปขึ้นเลย ขึ้นมาอีกข้างหลัง
นั่งทางหน้า นั่งทางหน้า นั่นนั่นนั่น
อยู่บนท่าน
เออรถไปแล้วรถไปแล้วไปแต่แม่ตัง ตังคือบ่ไป ตังคือรถเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครียดเครียดบ่ให้พี่ไปไป ไปแต่แม่ตังขึ้นรถให้เขา อยากไปอยากไป เล็กหน่อยอยากไปแล้วเด้อ อยากไป ตังสิไปบ่นี่ ขึ้นรถเลยท่องขึ้นรถ
ขึ้นรถเร็ว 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 ขึ้นรถ รถไหลรถไหล
ถอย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  ไปบ่ได้ดอก แล่นวนกันอยู่ มีแต่คนอยากไป คนอยากไปน้ำพี่ไป ขึ้นเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดสิไปเด้อ ไปบ่ไปกับพี่ป้ายบ่ ไปพี่ป้ายไป นกอีเอียงค่ะพี่น้อง ย่านพี่ป้ายหนี มีคนได้ไปบ่นี่
มีคนไหนไปเด้อ
อ่า
น้องท่องเนาะมาเร็ว
อิหยัง
หมวกไหม
หมวกอิหยัง
เท่บ่
เออ <laughs> หมวกสาวอุ้มบุญ
ครับ เออ
สีสันคืองามแท้
ดีกว่า งามไปเนาะเข้ากันบ่
มาเร็ว
เข้ากันอยู่
อืม
เขียวดี
เดี๋ยวดี
เออเขียวดี
ดีแล้วมือตึบ
อืม
<coughs> เท่เลยเนาะงามเลยเนาะ
ตั้งขึ้นเลยขึ้นรถทาเลยเขาจะไปแล้ว
เร็วถ่ายเลย คุณถ่ายเลย
เออขึ้นทาเลยขึ้นทาอุ้มเลย
เอาไป
อุ้มไม่ได้ไปดอกเด้ออุ้ม
เดี๋ยวเขาตัว
เท่บ่
เท่
ไปใส่เบิ่ง เออคือว่ะ คือว่ะ
สวยนะคะหมวกหมวกบ้านน้องอุ้มบุญ พังอุ้มบุญ
ทาตัวละ นั่นเลย
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ
อุ้มใส่มึงอุ้มมาพี่มึง
ขอบคุณโครงการโคชาอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ